ร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรเก่าของอาม่าย่านนาเกลือพัทยาร้านนี้นะคะเขาจะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและหมูตุ๋นหมูอร่อยทำสดใหม่แบบวันต่อวันเมนูแนะนำของที่ร้านนี้นะคะ
ที่ กาก เม
จะเป็นหม้อไฟที่เป็นสายเนื้อนะคะ
ใคร
จอยแนะนำเนื้อตุ๋นเลยตุ๋นของที่ร้านนี้นะคะ
เนื้อ
เขาจะตุ๋นจนน้ำซุปเข้าเนื้ออร่อยนุ่มๆกินแบบไม่ต้องเคี้ยวเลยอะใครที่
อร่อย ใคร
love กินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นและเนื้อตุ๋นนะคะกดไลค์กดแชร์แล้ว
กด
save คลิปนี้เอาไว้ได้เลยจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดย่านนาเกลือพัทยาร้านนี้มีชื่อว่าไทตุ๋นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีความคลาสสิกมากมีน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ
มา ร้าน เป็น มี
feel ร้านขายยาสมัยก่อนที่มาทานกันเป็นครอบครัวนะคะ
ใคร
จอยแนะนำสั่งเป็นเมนูหม้อไฟเลยไฟเนื้อของที่ร้านนี้นะคะ
มอง
จะอยู่ที่ สองเก้าศูนย์ท็อปปิ้งของเนื้อนะคะ
ส่วน
จะเริ่มต้นที่ สี่สิบบอกเลยว่าน้ำซุปของเขานะคะ
บอก
อร่อยมากรสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครมีความกลมกล่อมและมีกลิ่นหอมของยาจีนกากหมูเจียวเข้าไปแบบฉ่ำๆชอบตรงที่เส้นบะหมี่เหลืองของเขานะคะ
รส มี ราด จอย
จะมีความนิ่มและไม่ติดกันเป็นปึกเลยว่าอร่อยมาก
บอก
กินกี่คำกี่คำก็ฟินร้านนี้เขามีเมนูข้าวด้วยนะจอยสั่งมาเป็นข้าวหน้าเนื้อตุ๋นอร่อยทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวและข้าวเลยอะชามนี้นะคะจะเป็นบะหมี่หมูตุ๋นฮ่องกงนี่เขาไม่ได้อร่อยแค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะป่นเขาเน่ะโคตรเด็ดเลยที่ชอบกินแบบจัดจ้านใส่พริกป่นที่ร้านนี้เข้าไปบอกเลยอร่อยแซ่บถูกปากแน่นอนจานนี้จะเป็นลวกจิ้มเนื้อทั้งผ้าคีริ้วตับเนื้อสดเนื้อตุ๋นแล้วก็ไส้เมนูของกินเล่นที่ร้านก็ไม่ซ้ำใครทั้งเมนูเต้าหู้เย็นไทตุ๋นก็เมนูเกี๊ยวหมูไทตุ๋นใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและหมูตุ๋นบอกเลยว่าต้องตามจะมาที่ร้านไทตุ๋นเลยจ้าร้านเปิดทุกวัน
ร้าน จอย อร่อย ส่วน ร้าน พริก ใคร ใส่ ส่วน มี ส่วน มี แล้ว ใคร บอก ร้าน
สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวในพัทยาที่โคตรเด็ดตามจอยมากันเร็วบ๊ายบาย
เป็น รีบ